งวดนึงบ่ถือแม่นบ่เพิ่นว่า
เออ
งวดนึงปู่บอกบ่ถือแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่างวดนี้ปู่จะเอาคืนให้เพิ่นว่าน่ะไปเปลี่ยนจากพระน่ะจากจีวรเนาะผ้า
อา
ค่ะ
เหลืองน่ะ
มันเป็นผ้าขาว
ไปเป็นผ้าขาว
อื
แล้วเพิ่นก็ซักไม้ไม้เท้าไม้เท้าย่างขึ้นไปคือจั่งเป็นศาลเป็นอิหยังนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็ไปนั่งทำพิธีคือจั่งเราไปเห็น
ม ขึ้นไปในหอโรงเพิ่นนั่นล่ะ
ไปเห็น จ้าบัดนี้เอ้าจากเป็นพระขึ้นมาเป็นเป็นปู่ปู่นุ่งขาวเป็นปู่ชีผ้าขาวนะ
คล้ายคล้ายกับว่าเป็นพระเพิ่นก็บอกเลขบ่ได้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนชุดนะ
นั่นล่ะในในฝันกับฝันแปลกอยู่
ส่ำเพิ่นแปลงร่างมันจั่งบ่ผิดศีล
จ้า แม่แม่นั่นล่ะเจ๊ก็
อืม
เนาะ
เลยวันนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยทับพอพอทำพิธีไปแล้วเพิ่นก็เลยฮ้องขึ้นมาสี่แปดสามนี่ล่ะคำที่เจ้าของได้ยินชัด
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อา
สวัสดี เอฟ ซี นะคะทางช่องเจ๊ตู่พารวยเจ๊ตังคนภูไทยน้องเบลแล้วก็มลทกาญพารวยนะคะ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อั่น
ก็คือเนาะเมื่อวานเนาะสองมื้อสองคืนแล้ว
จ้ะ จ้ะ ที่เรานอนนี่
สามคืนเป็นคืนที่สาม
สามคืนจ้ะ
ที่เรามาเกาะติดสถานการณ์ที่ศาลแม่ฮันนี่กับมารอดตัวเลขน้ององอิงเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้เนาะวันที่สิบสาม
ค่ะ
นอกจากกับมีคนเนาะเดินทางมา มารอดตัวเลขน้องอุ๋งอิงหลายหลายค่ะเนาะค่ะแต่เป็น
หลาย หลายคัก เจ๊เจ๊ตู่กับเจ๊ตังนี่แวบกะทันหันเลยพี่น้อง
เมื่อวานนี้เนาะ
อืมคน
ค่ะ
ถือว่าหลายๆท่านก็จะได้เลขปิงปองของน้องอุ๋งอิงไปแล้วเนาะ
หลาย จ้ะ
วันนี้ที่จริงทีมงานสิเดินทางกลับมื้ออื่น
ค่ะ
จะพากันเดินโอ๊ยจะเดินทางกลับเมื่อวานมึงรู้บอกผิดบอกผิดที่จริงน่ะเราจะเดินทางกลับกลับกันเมื่อวานแต่ว่ามันเมื่อยมันเพลีย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยพากันนอนโรงแรมนอนรีสอร์ทอีกคืนนึงเป็นคืนที่สามนอนคืนแรกนอนคืนแรกกะกะบ่ฝันนอนคืนที่สองกะบ่ฝันแต่เมื่อคืนอีกคืนที่สามกะกะเมื่อยนำล่ะความ
อืม เอาง่ายง่ายคือว่าคืนสุดท้ายสิกลับบ้าน
ความ จ้ะเฮาเมื่อยเฮาเพลียนำก็บ่ได้ไหว้พระนำต้องเว้าตรงๆเมื่อคืนนี่เพราะว่ามันเมื่อยเนาะ
จ้ะ อืม อืม จ้ะ
ก็เลยนอนนอนเลยวันนี้มาฝันเมื่อคืนนี่คืนที่สามคืนสุดท้ายที่จะเดินทางกลับบ้านบ่ได้บ่ได้ไหว้พระคืนที่สองก็ได้ไหว้อยู่คืนแรกก็ได้ไหว้อยู่อันนี้เมื่อยแห้งอาบน้ำแล้วก็พากันนอนก็นอนเนาะค่ะ
อืม
พอดีหลับไปฝันฝันเห็นพระ
อืม
แล้วก็เป็นเป็นพระที่ <coughs> ที่อำเภอของแอดเนาะค่ะเพิ่นเคารพนับถือนะคะในฝันเนาะ
จ้ะ
แล้วบัดนี้แต่แต่บ่ขอเอ่ยชื่อบ่เคยบ่บ่เอ่ยชื่อก็ได้ดอกเนาะ
จ้ะ บ่ต้องเอ่ยก็ได้ดอก
ก็ก็เป็นพระล่ะค่ะที่ที่ ไทบ้านชาวบ้านเคารพนับถือเพิ่นเนาะจ้ะบัดนี้งวดก่อนนี่แอดก็ทุ่มตัวเลขของเพิ่นหลาย
อืม
มัก เพิ่นก็บ่ที่เพิ่นก็บ่ได้ให้ตัวเลขให้เลขดอกแต่ว่าเราจับเอาปริศนาคำบอกของเพิ่นเนาะแล้วบัดนี้ก็เลยมาแปลเป็นตัวเลขก็เลยไปลงทุนตัวเลขเพราะว่ามักบัดนี้เพิ่นมาในฝันเพิ่นเลยว่าบางหนึ่งงวดงวดบางหนึ่งบอกเลขบ่ถูกแม่นบ่ซั้นเราก็นั่งนบเพิ่นอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลยว่าจ้าแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่เป็นหยังงวดนี้ปู่จะจะเอาคืนให้ว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่าเดะนี่เราก็บ่เป็นหยังจั่งซี้เราก็คือว่าเราเราบ่เป็นหยังเพราะว่าที่เราลงทุนลงทุนไปเราก็บ่ได้บ่ได้คิดอิหยังมากมายจั่งซี้นะค่ะแต่ว่าก็หวัง
เป็นหยังกัน
คันบ่ถูกแล้วก็แล้วเนาะค่ะคันบ่ถูกไปแล้วก็แล้วที่ในในในความฝันของเราน่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเพราะเพราะเพราะปู่เพิ่นว่าเดี๋ยวปู่สิเอาคืนให้เพิ่นผันไปเปลี่ยนจากจากผ้าเหลืองจากเป็นพระเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปใส่ชุดขาวเป็นเป็นคือปู่ชีปะขาวก็คือเพิ่นมีไม้เท้ามานำบัดนี้
ค่ะ
อืม
ย่างขึ้นคือจั่งขึ้นเป็นศาลน้อย
อืม
คล้ายๆว่าย่างขึ้นเป็นศาลน้อยเพิ่นก็อันนี้ไม้เท้าขึ้นไปก็เลยว่าอ้าวปู่คือเป็นจั่งซี้ในในความฝันเราเราก็ตกใจแม่นบ่
อืม อืม
ค่ะ
ก็เลยว่าอ้าวปู่ปู่คือเป็นจั่งซี้แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็ซักไม้เท้าขึ้นไปนั่งนั่งเฮ็ดคล้ายๆไปนั่งเฮ็ดพิธีคือจั่งเราไปหาตาหาตัวเลขนั่นล่ะ
อืม
บัดนี้สักพักหนึ่งเพิ่นก็ทำพิธีของเพิ่นสักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยร้องขึ้นสี่แปดสามว่าซั้นก็เลย
สี่แปดสามป๊าด
ค่ะ ชัดเจนเลย
ปู่บ่เว้า
แม่นจากที่จากที่เป็นพระแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นว่างวดหนึ่งบ่ถูกแม่นบ่เพิ่นว่า
เออ
งวดหนึ่งปู่บอกบ่ถูกแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นเลยว่างวดนี้ปู่จะเอาคืนให้เพิ่นว่าน่ะบัดนี้บัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยไปเปลี่ยนจากพระน่ะจากจีวรเนาะผ้า
อ่า
ค่ะ
เหลืองน่ะ
มันเป็นผ้าขาว
ไปเป็นผ้าขาว
อื
แล้วเพิ่นก็ซักไม้ไม้เท้าคล้ายๆย่างขึ้นไปคือจั่งเป็นศาลเป็นอิหยังนี่ล่ะบัดนี้เพิ่นก็ไปนั่งทำพิธีคือจั่งเราไปเห็น
ม ขึ้นไปในหอโรงเพิ่นน่ะล่ะ
ไปเห็น จ้า ย่างขึ้นไปแต่ว่าแฮ่งบ่รู้ว่าอยู่ไสเดะ
อืม
อืม
บัดนี้เพิ่นก็ย่างข้ามย่างขึ้นไปย่างย่างซักไม้เท้าขึ้นไปปึ๊บบัดนี้อ้าวจากเป็นพระขึ้นมาเป็นเป็นปู่ปู่นุ่งขาวเป็นปู่ชีปะขาวหั้นนะ
คล้ายๆกับว่าเป็นพระเพิ่นก็บอกเลขบ่ได้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนชุดนะ
นั่นล่ะในในฝันก็ฝันแปลกอยู่
ส่ำเพิ่นแปลงร่างมันจั่งบ่ผิดศีล
จ้า แม่นแม่นนั่นล่ะเจ๊ก็เลยบัดนี้เพิ่นเพิ่นก็เลยทำพอพอทำพิธีไปแล้วเพิ่นก็เลยร้องขึ้นมาสี่แปดสามนี่ล่ะ
เนาะ
อืม
คำที่เจ้าของได้ยินชัด
ชัดเจนมาก
แม่นแต่ว่าหรือว่าเลขเลขของเพิ่นเพราะว่าเพิ่นว่างวดก่อนให้บ่ถูกแม่นบ่แต่เลขงวดก่อนเพิ่นน่ะแปดศูนย์สามเดะ
ค่ะ
อืม
เอาบ่
ถ้าถ้าเรามาตัดมันก็ยังมีแปดสามสามแปด
อืม
สี่แปดสาม
เพราะว่างวดก่อนเก็บหนักจัดหนักนี่คือแปดศูนย์สาม อันนี้ก็คือเว้าสู่ฟังเนาะอันนี้ก็ตามฝันเพราะว่าก็แปลกเมียขึ้นมาจำความได้ก็เลยอั่นบู๊ยฝันแล้วก็เลขยังติดอยู่ในอยู่ในอั่น
แม่น ในสมองเราอยู่
แม่นบัดนี้
ในความรู้สึก
แต่ว่าก็คือสิเว้าสิบอก เอฟ ซี เนาะปีนี้บ่มีความมั่นใจในความฝันเจ้าของ
อืม
เป็นบ่บ่รู้ว่าเป็นหยังถ้าเป็นปีที่ผ่านมา เอฟ ซี ที่ได้ที่ติดตามแอดมลทกาญน่ะเพิ่นจะรู้ดีปีที่ผ่านมานี่คันแอดมลทกาญฝันนี่เป๊ะๆเลย
อืม อืม อืม
แต่พอตกมาปีนี้เห็นบ่งวดบางนึงน่ะฝันว่ามีคนฮ้องบอกแปดสี่สี่มันก็ออกห้าห้า
อืม
อืม
แต่ว่างวดนี้สี่แปดสามแต่แต่ว่าตามตามลัทธิปีที่ผ่านมาคันผู้ชายบอกนี่เป๊ะเลยเด้อันนี้เป็นปู่พร้อมแหม
ต้องขึ้นนำ แม่นบ่ แต่มันมันมันเพิ่นสักไม้คันเฒ่าขึ้นเทิงศาล
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะ เลขสิอยู่บนหรือเปล่าหรือว่าจั่งใด
จากจากเป็นพระ จากเป็นพระ
ถ้าสำหรับมลทกาญคิดว่า เพิ่นสักไม้คันเฒ่าย่างขึ้นเทิงศาล
ค่ะ
เลขชุดนี้สิเป็นบนหรือว่าสิเป็นตัวเลขขึ้น หรือว่าจั่งใดตามลัทธิเจ้าของฝัน
อันนี้ก็ก็ก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเราก็คือทั้งบนทั้งล่างไว้โลด
บ่ แล้วก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะ
เอาเอาชัวร์ๆแต่งวดนี้เห็นบ่งวดหนึ่งงวดหนึ่งที่ผ่านมาก็เพิ่นมาฮ้องบอกผู้ชายแต่ว่าเด็กน้อยเดะเป็นเด็กน้อยผู้บ่าวงวดก่อนน่ะแปดสี่สี่มันก็ออกห้าห้าแต่อันนี้คันเป็นปู่เป็นพระปีที่ผ่านมาก็เป็นผู้เฒ่ามาบอกเป๊ะตลอดเลย
อา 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 นั่น
แต่ว่าปีนี้บ่รู้ว่ามันจะเป็นจั่งใดเนาะ
เราก็
มัน
เอาง่ายง่ายคือว่าเราก็ขึ้นไว้นำแหน่ เพื่อบ่เป็น เพื่อบ่อกหัก เพราะว่าเพิ่น
ก็
เพิ่นยังบ่ทันได้เสียชีวิตนำเดะ
แม่นแต่ว่าก็คล้ายๆแต่ว่าในในฝันคือจั่งคือจั่งว่าล่ะเหมือนว่าเพิ่นเป็นพระเพิ่นจะผิดผิดศีลแล้วก็เพิ่นก็เป็นพระที่เป็นปู่
เพิ่นก็ยังเป็นพระ อืม พระที่ดังที่สุด
ที่ ใช่แล้วก็ที่ไทบ้านเพิ่นเคารพนับถือ
อืม แม่น เราก็บ่สามารถออกชื่อเพิ่นได้
แต่ก็แปลกก็แปลกนะเฮามาอันนี้อยู่ตั้งศรีสะเกษเนาะอยู่อยู่ตั้งจังหวัดศรีสะเกษแล้วมาฝันคืนที่สาม
อา อา
คืนคืนที่เราจะกลับบ้านจะเดินทางกลับบ้านแล้วที่จริงจะกลับแต่เมื่อวานมันเมื่อยมันเพลียบ่ไหวก็เลยมามานอนนอนรีสอร์ทอีกคืนนึง
เพิ่นสงสารไทเรา
เนาะค่ะ
เดินทางมาไกล
เพิ่นน่ะ แม่นอยู่มาต่างมาไกลมาต่างบ้านต่างเมือง
ค่าน้ำมูกค่าน้ำมันก็บ่มีบ่ได้บ่
เพิ่นเลยให้โชคก่อนกลับ
เนาะ
เนาะ
อืม
เพิ่นอาจสิว่าพากันมาไกลแท้ลูก
อืม
เนาะ
มีเงินเติมน้ำมันบ่
แม่น
เพิ่นสิว่าตั่ว เพิ่นก็ให้สาม
เทิงค่าห้องก็นอนกันตั้งสามคืนแล้วจั่งซี้
นะพี่น้อง
ก็บ่แน่เนาะ
ไม่แน่แล้ว
ฮานอยก่อนบ่ ลองจาก
อาจจะ
คืนนี้ตอนเย็น
อาจจะได้อาจจะได้
ฮานอยก่อนแล้วก็ไปต่อที่รัฐบาลไทยเลย
ลองเบิ่งก่อนเนาะ
ค่าค่าค่าเราได้ค่าน้ำมันเนาะเพราะว่าวันนี้เราก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้ว
แม่นอยู่
เนาะ
แต่ว่าก่อนที่จะแยกย้ายเราก็ต้องไปลาแม่ฮันนี่ก่อน
จ้ะแต่ว่าก็จะไปไปศาลก่อน
แม่น
เนาะค่ะไปไปไปที่ศาลแม่ฮันนี่ก่อนกลับไปล่าเพิ่นขอพรเพิ่นให้เดินทางปลอดภัยเนาะ
ขอพรให้เดินทางปลอดภัย
แล้วหลังหลังหลังหวยออกนะคะหลังประกาศผลแล้วเราค่อยกลับมาใหม่เนาะ
อืม แม่น
อันนี้เรากลับไปเตรียมความพร้อม
เตรียมความพร้อม
ไปเติมพลังไปพักผ่อนแล้วก็ไปเคลียร์คลิปตามตัวเลขของของ ของพื้นที่เราที่เราตามเนาะ
ถ้าเลขน้องอุ๋งอิ๋งหรือเลขอยู่ศาลเขานี่เราต้องมาแน่นอนล่ะ
จ้าแต่ว่ากับกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเลขที่แอดได้ยินชัดก็คือสี่แปดสามนะคะคันมักคันชอบก็จังคอยลงทุนนำแอดเนาะค่ะกับบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตู่นะคะน้องเบลพารวยแล้วก็มลทกาญพารวยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอานี่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ตัวเลขของมลทกาญ เอาไปตัดเอานำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเจตู่อยากจะบอกว่า สี่แปดสาม พี่น้องก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขทุกตัวมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์ขึ้นมีสิทธิ์ลงพร้อมพี่น้องไปพิจารณาตัดเลนนำแปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด สี่สามสามสี่เนาะค่ะเนาะเอาไปตัดเลนหกประตูเด้อพี่น้องหรือว่า
เซรั่มวิตามินซีนะคะนี่นะคะเป็นตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่าหน้าแอดดูใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะนี่เนาะค่ะกันแดดนะคะแล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะอันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะอยากจะลดน้ำหนักนะคะลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะกาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ